เอาละเอ้ย นี่มันอะไรเนี่ยสายการบินไหนครับเนี่ย อุ๊ยนั่นใครอะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คุณจะไปสายการบิน เออคุณจะไปเที่ยวไหนครับเนี่ย
เอ่อผมผมจะไปเข้าค่ายครับผมจะไป สิงสิงคโปร์
โอ้ยไปเข้าไทยสิงคโปร์เหรอ
ใช่ สิงคโปร์แอร์เวย์
โอ้ยสิงคโปร์เอรวย
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่อะไรอะ นี่คือเออ
เอ่อผมผมไปไฟนี้ผมไป เอ็ก ดี สามสองหกหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้า คุณไปคุณไปสายไหนครับ
ผมไปไฟขับครับต่อยหน้าแล้วแม่งไอ้ยเฉยไอ้เฉยไอ้เฉย
ไอ้สัตว์มาดิ
เยี่ยมกลัวมากบ่กลัวมากบ่ ต่อยครับเกมนี้ต่อยกันได้ไหม
เล่นมาแข่งกับผมไหมครับ
มาเล่นบาสนะฮะมาดีครับ กลัวฮะ ไอ้ดอดอยไงครับดอยเป็นครับ โอ้ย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 
เฮีย แม่งไม่แม่นเลยโชว์ดิโชว์ดิ
โอ้ย โยนเงี้ยโยนโยนไงครับโยนครับนิ้วโป้งครับโยนนิ้วโป้งให้ฮะ นิ้วโป้งครับคีโมครับโยนยังไงครับ
เฮียโยนเป็นหรือเปล่าน้อง
เฮลครับ โยนไม่เป็นครับ เล่นเกมนี่ฮะเอาเรียบร้อยฮะ
เฮ้ยไม่ธรรมดา
เอ้
สู้ไว้สู้ไว้
ย ดูครับผมดูครับผมดูครับ กระจอกครับแค่นี้เองโอ้โหยิงไม่โดนนะดูผมฮะ
เฮ้ย
มับเข้าให้ครับไปครับขึ้นเครื่องบินครับ โอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมผมมาอยู่ที่นี่ ทำไมผมมาอยู่ที่นี่ครับเนี่ย
เฮ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรครับเนี่ยเกิดเกิดอะไรขึ้น
นี่คืออะไรอ่ะ ปุ๊บปิ๊ดปุ๊บปิ๊ดปุ๊บปิ๊ด เฮ้ย
ปิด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 เฮ้ย ตัวที่อะไรเนี่ย
โอเค นี่เฮียอะไรครับเนี่ยปุ๊บปิ๊ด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  ปุ๊บปิ๊ดปุ๊บปิ๊ด ปุ๊บปิ๊ดปุ๊บปิ๊ด แย่แย่แม่ปัญญาอ่อนไปไงอ่ะไอผมมีหนังสือด้วยฮะไกด์โน้ตฮะ อ่านไม่ออกครับทิ้งฮะ ติงตองฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้า คุณทำอะไรผมเนี่ย สนุกครับสนุกครับสนุกขโมยน้ำอะ ขโมยอะ ขโมยเฮ้ย
อ่ะผมพร้อมแล้วคุณ คุณอะไรไปบ้าง พี่ไอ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 
อะไรครับคุณรู้ชื่อผมได้ไงเนี่ย
ไปคาบมา
เฮ้ย ข้าแม่มึงไง
ไปคาบมา
นี่เอาไว้ คาบอะไรครับผมไม่ใช่หมาฮะ ไว้ผมมีช็อกโกแลตบาร์ฮะ นมฮะเอาอะไรกินเนี่ย
คุณคุณพร้อมจะไปกับผมหรือยัง
ผมจะไปทุกที่ทุกเวลาครับผมกินก่อนนะแก้หิวครับ
คุณคุณเอานี่ไปคุณเอานี่ไป
อะไรครับ โอ้ยนั่นมันกล้องส่องทางไกลเอาผมทิ้งอะไรดีอะระหว่างนมกับน้ำอะ
เฮ้ยคุณเอานี่ไปดิ
กระเป๋าอะ นี่ฮะ
กล้องสองทางไกลนะ
กล้องส่องทางไกลอะผมส่องยังไงฮะอู้ ผมอู้ อู้ออกไงออกไงโอเคฮะ ไอ้ยคุณเดินอะไรของคุณอะเฮ้ยคุณขี้ติดดากวะเนี่ย
จริงเหรอ ที่ติดตามเดี๋ยวเราจะไปทิศเหนือกันนะทุกคน เนี่ยทุกคนจะมีสองคนนี้หมายความว่าไง
โอ้ ย เฮ้ยคุณมอสายครับผมเจอเชือกอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เชือกไว้ทำอะไรฮะ
อันนี้เป็นตัว มาหัวพ่อมา
อ้าวไอ้เฮียนี่ กินน้ำครับ เก็บเชือกไว้ฮะแต่วันนี้มันอะไรจะมีประโยชน์ฮะ คุณทำเฮียอะไรฮะ คุณโมซาคุณทำเฮียอะไรครับ อ๋อ ปีนเอาโคโค่นัท
ผมหิวครับ
ทำไมผมต้องถือทำไมผมต้องถือไอ้แว่นนี้แว่นติ๊งตองนี้ด้วยฮะ
เราคุณถืออะไรผมถือกระเป๋าครับ
ผมมีเชือกมีแต่มีนมฮะ
คุณจะเอาแต่มาทำไมครับ
มัน มันสามารถ มันสามารถทำอย่างนี้ได้
ไรประโยชน์จริง
เฮ้ยอันนี้มันหินทรง สี่เหลี่ยมจัตุรัสหกเหลี่ยมจัตุรัสแสดงว่าใกล้ๆนี้มีภูเขาไฟชัวร์ครับผมเรียนมาครับ
ๆเนี่ยเรียนจากไหนครับ
เรียนจากอนุบาลหมีน้อยฮะ อืมคุณวสันต์คุณทำอะไรของคุณอยู่
อืมผม
เฮ้ยผมเต้นนะผมเต้นผมเต้นเฉยอะ
เนี่ย เนี่ยผมได้ยินเสียงรถผมได้ยินเสียงรถนี่เสียงรถบ้านคุณดังมาก
โอ้ยเสียงรถบ้านผมดังครับ รู้หมดเลยครับผมเล่นอยู่ข้างถนนนะ
อืม
ปีนะผมปีนะ
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
รู้จักไหมฮะ นีออนเล่นเกย์อะพูดไปเรื่อยฮะวันนี้เออผมเจออะไรก็ไม่รู้อะ เก็บครับ
ไม่ผมผมเป็นกล่องฮะผมเป็นกล่อง
เออผมเจอเบอร์รี่อะ
ผมไม่ควรกินเลยฮะ
เจอ ไปกินไหมครับ
ผมผมไม่เสี่ยง ผมไม่เสี่ยงกินอะไรแปลกๆมันผมเรียนผมผมเรียนลูกเสือมาผมมองว่ามันอันตรายเกินไปฮะ
ไม่กินนะ กินครับผมไม่สนฮะ เอาเรียบร้อยผมเห็นตรงนั้นมีของขวัญฮะ ของขวัญจากซันต้าฮะ ไม่รู้มีทำเหี้ยอะไรตรงนั้นฮะผมไม่เข้าใจ
อื
แล้วผมจะไปยังไงครับทีนี้
ผมนักบินผมเรียน วิชาหนึ่งศูนย์หนึ่งมา
วิชาแล้ว
การที่เรา วิชา ไอ้อะไรนะ วิทยาศาสตร์ควอนตัม
วิทยาศาสตร์ควอนตัมใจกับแม่มึงฮะ
เฮ้ยผมตก
อ้าวไอ้เฮียนักวิทยาศาสตร์
ผมตก
อ้าวนักวิทยาศาสตร์ควอนตัมตกไปแล้วฮะจังหวะนี้ทำไงครับ ช่วยผมด้วยครับปีนเขาอยู่ฮะนักวิทยาศาสตร์เขาต้องทำเหี้ยอะไรสักอย่างฮะไอ้ที่มึงเรียนมาอยู่ไหนครับ
เพี่คุณเชื่อหรือเปล่า
นักวิทยาศาสตร์ควอนตัมอะไอผมเอื้อมือไหมผมเอื้อมือไหม เอามืออะ ปิงปองแชะอะ ยกนิ้วให้อะ
ผมรู้ละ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 
โอ้ยดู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 จับมือครับจับมือผมจับมือจับมือ
เนี่ย
จับมือไงฮะ อ๋อขี้ขวาผมรู้แล้วรู้ว่าขวาจับมือ
เฮ้ย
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 มือค้างครับปีนมาโอ้ยโอ้ยปีนปีนปีนจับมือครับเอ้ย โอ
สุด้ยอดสุดยอดครับผม
ย ไอ้นักวิทยาศาสตร์ควอนตัมไอ้เหี้ยปีนเขา
เดี๋ยวนึงผม
แกครับ เอาเจอของกินฮะจะเชื่อแล้วเอ้ยผูกคอมีสองคนเลยพอดีเลยฮะกินครับแค่หิวอะ
นี่น่ากินแค่หัวเว้ยโชว์ดิ ไม่เชื่อคิดไว้ก่อนนะ
มีน้ำด้วยฮะกินมาฮะ กินแม่งหมดไปเลยฮะเอาอะไรเนี่ยผมปีนให้ดูฮะจอนี้ติ๊งตองฮะ เขาแค่นี้ โรงเรียนอนุบาลมีน้อยผมสอนมาฮะ ปีนแค่นี้จิ๊บจ้อย
อืมผมอ้อม
เอาโอ้โหให้กูปีนแล้วมึงเดินอ้อมมาแบบชิวๆ แล้วก็ไม่บอกกัน เชือกนี้มันทำอะไรวะผมอยากรู้อะ
ก็ เอาไว้โรยไงเผื่อเผื่อผมตกไงพี่สามารถโรย โรยเชือกมาได้
โรยถั่ว
คิดว่านะ เออ ตอนนี้มีแมงกะพรุนแน่นอน
แมงกะพรุนพ่อมาอยู่บนเขา พูดอะไรเนี่ย
เหมือนแมงกะพรุนจิบหายไม่เหมือนได้ไง
ไหนวะแมงกะพรุน แล้วจะคุณพาผมมาถูกทางไหมเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าผมมามั่ว
เอาแล้วกูตามคนมั่วด้วย จิบไผ่เจริญใจโชคใจสี่
อืม
หมาเห่าผมได้ยินเสียงหมาเห่าแสดงว่าแกสิ่งมีชีวิตแล้วฮะ
ยาก อย่างนี้ต้อง เพิ่มเสียง
ไอผมนี่
เฮ้ย
ไอมีหมอกอะ
ผมได้ยินเสียง
นี่เสียงระฆังอะไรก็ไม่รู้อะ
หมาจิ้งจอก ผมว่าขนาดนี้ครับคุณ ผมเชื่อมั่น ถึงแม้จะเล่นครั้งแรกก็เถอะ
เฮ้ยอันนี้ก็ครั้งแรกครับปีนเขาครั้งแรกของผมอะ ผมนี่เสียงอะไรก็ไม่รู้ครับผมหลอนมากเลยฮะ เสียงอะไรครับ
นะ ผมไม่ได้เสียงอะไรทั้งนิด วิวิ
อุ้ยอุ้ยผมมีกล่องพยาบาลนะแล้วก็แบนเดดนะผ้าพันแผลเปิดคิดฮะ ใช้อะไรดีฮะกินนมทิ้งไหมฮะ ไปอัพฮะ
เป็นเถอะ
โอ้ยมีปลาเก๋าด้วยดิ
โอ้ย ผมง่วงผมง่วง
ง่วง ผมจัดการให้ฮะ เดี๋ยวผมแจกหมัดให้ฮะหลับสบาย
อืมจับมือเราไว้ไปด้วยกัน
หมีจับมือจับมือติงตองให้เอาหำมาจับหำ
อืม แปลก
<laughs> ถ่าแม่งก็ติงตองเนี่ย ตกครับชัวร์เลยตกแน่ ตกครับตกใส่หน้ากูด้วยไปผมปีนได้ครับ
ๆเฮ้ยเราคิดได้ยังไง
ผมหำใหญ่ครับ ผมจะโรยเชือกไงครับ
เฮ้ยคุณจับ คุณจับมือผมไว้คุณจับมือผม
จับครับ
คุณต้องมา
นี่
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
นักวิทยาศาสตร์เรียนคณะอะไรนะ
วิทยาศาสตร์ควอนตัม
วิทยาศาสตร์ควอนตัม ช่วยได้เยอะวิทยาศาสตร์ควอนตัม เรียนมาทำเหี้ยอะไรฮะมาปีนเขา
ควอนตัมฟิสิกส์ด้วย
ควอนตัมฟิสิกส์ด้วย มาดูฮะนักวิทยาศาสตร์ควอนตัมหรือฟิสิกส์จะมาสู้โรงเรียนอนุบาลหมีน้อยของผมได้ไหม เจอเหี้ยอะไรไม่รู้ครับ
แฟร์แฟร์แฟร์
แฟร์ครับนี่มันคือ flare ครับเอามาทำเหี้ยอะไรครับ flare
อืม เหมือนเวลาเราดิวมาอะไรสักอย่างมันก็คือแฟร์
ไฟครับ จุดครับ
จุดทำไมตรงนี้
ปลาครับ ปลาได้มีคนตกครับ ตกใส่หน้ากูด้วยครับ ผมปีนขึ้นมาได้ครับ
เนี่ยผมหิว
ผมจะโรยถั่วไงครับไปผมจะโรยถั่วไงโรยถั่วไงครับ อ๋อนี่เหรอโรยถั่ว
คุณช่วยผมแล้วนะ ใช่แล้ว เลยได้อย่างนี้ไหม
ถึงยังครับ โรยถั่วครับผมโรยถั่วครับ
ยัง
ผมตกครับผมตกผมตก เอ้ยเจ็บเว้ย รีแพ้ ซ่อมครับ โอ้ไอ้อ้วนเอ
ผมไม่มีเล้ย
ยเคลียร์ครับ
ผมมี
สู้ๆครับช่วยตัวเองครับผมกินหมดแล้ว
เลยถั่วมาเลยถั่วมา
ผมโรยถั่วครับ ถึงยังครับ
ขึ้นเราจะจับยังไง เราขึ้นยังไง
จับสิครับจับสิครับผมโรยถั่วให้แล้วอะ
เราไม่ใช้ยังไง
ผมโรยถั่วให้แล้วอะจับจริงครับ เล่นเกมเป็นปะเนี่ย
กดเฮ้ย
อ้าว
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยให้กูโรยทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ก็
เอาแล้วผมไปยังไงทีนี้ฮะ นักวิทยาศาสตร์เคมีครับทำไงดีครับ
คุณเอาเอาอันนี้ไปอีกอันนี้ไปเพิ่ม
โอ้ยมาทำเหี้ยอะไรอีกวะเนี่ย เยอะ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  อย่า ผมเจอผลไม้ครับผมไม่สนนะผมกินนะครับ
กินได้เลย
อร่อยครับกินได้ครับเอามีลูกเดียวด้วย
โอ้
เอาไม่อร่อยครับเป็นพิษครับผมเป็นพิษผมเจ็บผมเจ็บ เจ็บ ผมหน้ามัว
เออ
ผมมัว โอ้
โอ้ทำไมมัน
โอ้
ถูกทาง เหมือนไม่ถูกทางเลยวะตรงนี้อ้าว
ผมมาถูกปะเนี่ย คุณ พาผมมาไหนเนี่ย
ผมไม่รู้ผมเดินตามทางมา เหมือนจะไม่ถูกนะ
เข้าตามต่อออกตามประตู ไปนะผมไปนะ จังหวะนี้ ไม่รู้ว่าข้างบนนี้ไปยังไงฮะ
ช่วยผมด้วยรอผมด้วย
โอ้ยผมขึ้นได้ครับจังหวะนี้ จับมืออ้า มูซาด ไม่สนใจครับปีปองแชร์ ไปแล้วครับ สนแรงนั้นนะ
ทีนี้ต้องสามัคคีกัน
สามัคคีคือพลังฮะ ไม่ใช่พลังคือพังฮะผมปีคนเดียวแม่งเลยฮะ จังหวะนี้ผมหาของมาช่วยฮะ เจอครับผมเจอของดีครับ เจอของดีฮะผมเอาไปให้โมซาร์ทฮะ นักฟิสิกส์ควอนตัมฮะ อยู่ไหนครับนักฟิสิกส์ควอนตัม
ดีเดิม
ที่เดิมมันคือตรงไหนวะ นักฟิสิกส์ควอนตัม อ๋อนักฟิสิกส์ควอนตัมเอานี้ไป เอากระเด็นหาย แต่เมืองแล้วทีนี้ เฮ้ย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 ไปเก็บได้ด้วยวะ ผมโรยครับผมโรยผมโรยถั่ว ทำอะไรสักอย่างอะโรยให้แล้วอะ
อืม เลยทวงเลยทวง ลงวันนี้ลงวันนี้ลงวันนี้
สุดแล้วฮะนี่สุดแล้วฮะ
ได้ งั้นก็แค่นี้แหละ
สุดแล้วผมสุดแค่นี้ฮะ
คุณก็กดมาสิผม
อ๋อ กดมาไงฮะ
คุณอ่านแค่ตั้งขวาที่มันมีบอกอยู่นี่
ทิ้งแม่งเลย <laughs> อ๋อผมเล่นเกมไปแล้วไปครับมอซาร์ท ไปแล้วเอาตัวเองให้รอดนะฮะ เนี่ยคนเล่นเกมเป็นเขาเล่นกันอย่างนี้ เอ้ยผมมีวงเมียนบานมา นี่โมซาร์ทขึ้นมาแล้วไม่มีผมเนี่ยมันตายห่าไปแล้วไปทางไหนดีฮะระหว่างทางที่เรียบนู่นแต่ต้องปีนเขาหลายชั้นจ้ะนะ
อืม
กับทางนี้เนี่ยแบบว่าเขามันแลเยอะ แต่น่าจะปีนน้อยฮะเอายังไงดีฮะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้
เต้นแม่งเลยฮะอภิปอเชะอภิปอเชะ อภิปอเชะอภิปอเชะ ติงตองครับ เลิกปัญญาอ่อนนะ ปีนเขาด้วยวะ
จริง โหไปทางไหนต่อเนี่ย ทางนี้นะ
เอ้ยผมเจอเห็ดว่ะ
เห็ดปีกินได้หรือเปล่า
เห็ดปีก็หีเป็ดเลยดิฮะ โอ้ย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  ผมหิวครับทำไงดีครับ
ผมก็หิวครับ
หิวข้าวครับหิว โอ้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 ยอ้วนจัดครับหนักพุง วิ่ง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 ไปมันจะมีเหี้ยอะไรให้กินนะจังหวะนี้ แดกหญ้าได้ไหมฮะ ปีนครับ ไม่สนใจแล้วนะ ไอ้ยาโมซาแม่งไปหาเก็บอะไรมากินแล้ว ผมไม่สนแล้วจังหวะนี้ เจอสโนว์บอลฮะ ปลาแส
เยี่ยม ผมมีแรงนะผมมีแรงนะ
โมซาเขามีแหงนะฮะ ผมไม่มีแหงอะไรเลย ผมหิวอะเริ่มหิวเลยเลยฮะ กัดกระเพาะเวลาหิวต้องกินข้าวนะเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะ ถ้าเจอสาวสวยๆก็เป็นกระโรคกระเพาะกระเพาะว่ารักเธอโอ้ย
อืม
ว่ามันจะไปสุดทางที่ตรงไหนวะเนี่ย ผมไม่รู้อะไรเลยฮะหรือมันให้ปีนเรา หรือมันให้เราปีนต่อไปเรื่อยๆฮะ จนกว่ามึงจะตาย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ละครั้งแรกครับ
มันเสียงไปเรื่อยไกลขึ้นเรื่อย
เฮ้ยผมเห็นเจอควันผมเจอควันนั่นคืออะไร
ๆใช่เหรอ
เฮ้ยมีแคมป์มีแคมป์มีของเต็มหมดเลย
ไม่ได้
นี่คืออะไรครับ
ไม่ได้อย่าเพิ่ง
ไอ้ผมเจอเชือกอีกแล้ว ไอ้มีมัสเป็นโล่ด้วยครับ ผมกินนะครับไอ้ผมอิ่ม
เฮ้ยผมเจอคนแล้วผมเจอคนแล้ว
จุดแคมป์ครับจุดครับจุดไม่ได้เหรอ ผมเจอกระเป๋าด้วยฮะ โอ้
อืม มันรอดตายแล้ว
โอ้ยจุดไฟ เฮ้ยแล้วคุณรอมัดเมลโล่เอ้ยไม่ต้องย่างมัดเมลโล่นี่ว่าโอ้โหผมบ้านนอกจากผมกินแบบดิบ
อืม มันนอกจริง
อืมว่าบ้านนอกอีก นี่คืออะไรครับ เอาผมพังแล้วผมได้เฮียอะไรก็ไม่รู้เลย หมดสัตว์ ผมได้อะไรก็ไม่รู้
อืม
โอ้ยหมดสัตว์ดูดิ
อุ้ย เราจะมีแรงมหาศาล เรากินเราเสร็จเราจะง่วง
หมดสัตว์ผมหิวว่าผมอยากกินมั่ง
มาดิอ่ะ
กินครับ ขอบคุณนะ
เอาอีกไหม
พอแล้วครับ
เอาอีกไหมอันนี้เอาอีกโอเคไหม โอ้โห นี่มันเกาะอะไรวะเนี่ย
แต่ลุงครับ มีประโยชน์นะฮะ
นี่
แก้เบื่อฮะ
เกาะมหาสวรรค์เนี่ย
ผมไปทางไหนดีครับ เราจะไปทางโน้นนะ
นี่
สับตีนนะตีนแตกฮะ ฮึบ โอ้ไปทางไหนวะเนี่ย
ไปข้างล่างไปข้างล่างเฮ้ยฝนตก
ไม่ตกครับไม่ตกหิมะตกครับ อุ้ยฝนตกฮะฝนดีเลยโอ้ยหนาวไตห่า
เรื่องนี้
เย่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  เย่เย่ ใส่ลง เก่งจริงเลยมีประโยชน์
เดี๋ยวผมติดผมติด ผมติด
เหี้ยสองเป็นโมซาร์ทจริงเลยเย่ <laughs> เฮ้ยคุณว่าคุณเห็นอะไรปะโมซาร์ทเต้นบีบอยให้ดูอะ
ผมติดมาแล้วผม
ดิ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 เอ้ย โมซาร์ทเต้นบีบอย วิ่ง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 ไป
โอ้โห
โมซาร์ทฝนตกครับผมว่าแม่งสักพักน้ำท่วม
ใช่เหรอ
น่าจะเหมือนกรุงเทพบ้านเฮาบ้านเฮาอ่ะ
ไม่น่า แต่พี่อยู่ระยองไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมอยู่ระยองอ่ะ มีประโยชน์แล้วแก้เครียดแล้ว ผมไม่เข้าใจให้ผมปีน ให้ผมปีนทางนี้ทำเฮียอะไรฮะ มอสาให้ผมปีนเขาตรงนี้ทำเฮียอะไรฮะ มันต้องปีนเขาตรงหน้าไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ครับ นี่ไงก็มาทางนี้ไง
ไปทางนั้นยังไงมันเชื่อมหรอ
อืม
มันไม่เชื่อมด้วยซ้ำเนี่ย
ไม่เรา เราต้องปีนทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาเลยมาปีนก่อน
ไม่รู้มันมีทางไปต่อไปดิ
โอ้ยลื่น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 ครับลื่น
ใช่มันต้องไปทางไหนวะไอ้เหี้ยเขาข้างหน้านี่หว่า เอาเราปีนเราปีนไปเขา
แม่งปัวฮะเฮียกูว่าแล้วฮะ นี่ไงปิงปองแช่นี่คือเฮียอะไรฮะ ลูกโป่งฮะมันทำเฮียอะไรเนี่ย ยูทครับ คือเฮียอะไรครับ
ชื่อเช็คเสร็จแล้ว
ผมมีลูกโป่งบนหัวทำอะไรได้ครับ หรือว่าลูกโป่งมันทำให้ผมลอยตัวใช่ไหม
เฮ้ยเราปีนโอ้ยกระโดดต้องลงไปอีกรอบนึงก็ปีนอย่างนี้
ผมเชื่อว่าลูกโป่งผมมันทำให้ผมลอยตัวได้ครับจะไป ผมไม่ตายครับผมเจ็บนิดหน่อยครับ ทายาบองยี่สิบกล่องเดี๋ยวก็หายอ่ะใช่แล้วครับเจ็บครับ โอซาแม่คีโมอะแล้วผมเจอแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลคือเฮียอะไรฮะ โอ้ย แม่งเอ้ยเจ็บชิบหาย
เฮ้ยผมกินพริกผมกินพริกผมกินพริก ผมร้อนผมร้อนผมร้อน
<laughs> ผมร้อนผมร้อนผมร้อน เจ็บครับปฐมพยาบาลนะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยผมโดนอะไรครับ
ผมกินพริก ผมกินพริกผมกินพริกผมกินพริก
<laughs> ดูหน้า <laughs> แล้วคุณโยนอะไรมาให้อ่ะโอ้ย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 ปีน ดูดึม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 
เฮ้ยเชี่ย เฮียผมโดนอะไรไปเนี่ย
เฮ้ยผมไต่เถาวัลย์นะ โมซาดูดูดูผมว่า โอ้ย โอ้ยผมเล่นเกมเป็นคุณดูผม
ก็สีนี่เลย
ข้าวไม่ยอมกินนะเล่นแต่เกมอะเติมเกมแล้วไม่มีตังค์กินข้าวอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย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  โอ้ยโมซาน้ำตาไหลแล้วจังหวะนี้ หมอตกขาเรียบร้อยฮะ เฮ้ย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  ลื่นนะครับ ผมเองนะจังหวะนี้ ดูเหมือนว่าผมต้องกลายเป็นผู้ดูเหลือรอด เจอเห็ดครับ กินครับโอ้ยเห็ดอร่อยครับกินได้ครับ <laughs> โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยอะเหมือนผมจะไม่รอดเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้ โอ้ยไอ้เอ้ยไม่นะ ไม่นะ stamina ของฉัน ฉันก็เลยจะแห้งเหือด เอืออ้อ อ้อโอ้ยโดนต่อมพิษโดนต่อมพิษโอ้ย ตดละแม่งละ ตดละ อ้อ <laughs> เฮ้ยวุฒิทำไมคุณเป็นอสุจิไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแต่คู่เลยสัส
<laughs>